พลตำรวจโทเรวัชแฉกำนันนกยัดใต้โต๊ะ สาม ล้านให้กับผู้กำกับเบิ้ม แต่เคลียร์กันไม่ได้ พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรแฉข้อมูลกำนันนกยัดใต้โต๊ะเงินก้อนโต สาม ล้านบาทให้แก่พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์แต่ถูกปฏิเสธกรณีคดีของกำนันนกทางพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตนายตำรวจมือพระกาฬและอดีตผบช.ปส.ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทราบข้อมูลมาว่ากำนันนกเคยให้ลูกน้องที่เป็นตำรวจยศผู้กองนำเงิน สาม ล้านบาทไปให้แก่ผู้กำกับเบิ้มพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หลังได้รับคำสั่งให้มาปราบส่วยในนครปฐมแต่ก็ถูกปฏิเสธ ซึ่งเงินนั้นเข้ากองกลางนำไปปรับปรุงกองกำกับให้ดูดีเพราะผู้กำกับเบิ้มไม่รับเงินผู้บังคับบัญชาส่งให้มาปราบส่วยทำงานตรงเป็นไม้บรรทัดพลตำรวจโทเรวัชยอมรับอนาจใจหลังผู้กำกับเบิ้มยิงตัวตายเสียดายน้องมันไม่น่าคิดสั้นเลยส่วนตัวมองว่าผู้กำกับเบิ้มไม่ได้มีความผิดอะไรส่วยก็ไม่ได้รับและการจับมือปืนก็ถูกจับทันทีหลังก่อเหตุส่วนผู้กำกับก็พาลูกน้องคือสารวัตรแบงค์ไปส่งโรงพยาบาลในส่วนความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนภาคเจ็ดพร้อมด้วยตำรวจสอบสวนกลางหน่วยปฏิบัติการพิเศษอินซีเจ็ดเจ้าหน้าที่ปปท.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องระดมกำลังเข้าตรวจค้นเครือข่ายนายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกโยงพฤติการหัวประมูลที่ได้งานจากกิจกรรมรับเหมาก่อสร้างที่มีชื่อกำนันนกเป็นกรรมการบริษัทสองแห่งโดยเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมค้น สิบห้า จุดในพื้นที่อำเภอเมือง สิบสาม จุดและอำเภอกำแพงแสน สอง จุดในจังหวัดนครปฐมโดยจุดสำคัญซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัทแห่งหนึ่งที่มีชื่อของกำนันนกเป็นกรรมการในพื้นที่ตำบลตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งบริษัทดังกล่าวเป็นกิจการแพลนปูนก่อสร้างมีรถบรรทุกและรถแบ็คโฮหลายสิบคันพบพนักงานยังคงเข้าทำงานแบบปกติ ภายหลังการเข้าตรวจค้นนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าการปฏิบัติการในวันนี้เป็นการบูรณาการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจ ปปช.ปปง.และกรมสรรพากรในการร่วมกันค้นหาพยานหลักฐานเอกสารสำคัญที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างและเอกสารการหัวประมูลซึ่งอาจจะมีการซุกซ่อนอยู่ในบริษัทดังกล่าวโดยหลังจากนี้จะนำหลักฐานที่ได้มาทั้งหมดไปตรวจสอบและประมวลผลเชื่อว่าหากนำเอกสารทั้งหมดมาประมวลผลแล้วจะช่วยทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นและจะได้ทราบว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างซึ่งเชื่อได้ว่ากำนันนกไม่ได้ลงมือเพียงลำพังต้องมีคนคอยสนับสนุนและวันนี้ได้ให้ทางกรมสรรพากรร่วมตรวจสอบเรื่องการเสียภาษีอีกด้วยว่าบริษัทแห่งนี้มีการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่